สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Cube นวมินทร์รามอินทราค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนนวมินทร์ค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ ส่วนฝั่งถนนพหลโยธินค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายสะพานใหม่คูคตค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ นอกจากในเรื่องของทำเลแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ และก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้เลย มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ฟิตเนสค่ะ และมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนห้องที่เราจะพาไปชมกันนี้นะคะ ห้องนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ทั้งห้องเลยค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนตามโบขึ้นไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องกันแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ที่อาคาร B ค่ะ ชั้น ห้า ห้องเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับสองสองแปด เดี๋ยวเข้าไปชมในห้องกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นอาคารห้องชุดค่ะ จะมีทั้งหมด หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามานะคะ เราจะเจอกับห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งฝั่งหนึ่งนะคะ เราสามารถวางโซฟาไซส์ขนาดใหญ่ได้เลยประมาณ สามถึงสี่ ที่นั่งได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้นะคะ จะติดกับกำแพงห้องน้ำค่ะ ตรงนี้คุณสามารถ built-in เป็นชั้นวางทีวีได้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่นี่นะคะ เขาจะมีประตูกระจกสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีเตียงไซส์ขนาด ห้า ฟุตไว้ให้ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ส่วนของห้องครัวและที่ติดกันค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ค่ะเขาจะมีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดครัว built-in ไว้ให้แล้วค่ะ ที่ติดกับครัวตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ส่วนของระเบียงห้อง ซึ่งสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างและตากผ้าได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะคิวบ์นวมินทร์รามอินทรา โดยเริ่มต้นจากแฟชั่นไอแลนด์ขับตรงไปยังถนนมีนบุรี ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรแล้วกลับรถเข้าสู่ถนนรามอินทรา จากนั้นขับตรงไปอีก สองจุดหก กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนนวมินทร์ขับตรงไปอีก สี่ร้อย เมตรแล้วกลับรถจากนั้นขับตรงไปอีก ห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันคะ วันนี้ห้องที่โบพามาชมกันค่ะ ห้องนี้เรียกว่ามีเฟอร์นิเจอร์ให้แบบครบพร้อมอยู่เลยใช่ไหมคะ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของห้องนี้ค่ะ สามารถเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook ของเรา J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube ของเราค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายโครงการมีทรัพย์ให้คุณเลือกค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ